สวัสดีครับเพื่อนๆผม Avil และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Avil Story นะครับช่องที่จะพาเพื่อนๆไปสำรวจกับเรื่องราวหลอนๆและเรื่องราวลึกลับจากทั่วทุกมุมโลกครับและผมต้องขอแจ้งข่าวว่าตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายของลึกลับรอบโลกนะครับแต่ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับเพียงแค่พักสักช่วงหนึ่งเพื่อไปพัฒนาคุณภาพของคลิปและเนื้อหาของเรื่องเล่าที่เข้มข้นขึ้นหลอนขึ้นและสนุกมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปที่เกาะแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับที่หลายคนบอกว่าไม่ควรไปแม้แต่นักท่องเที่ยวที่กล้าหาญที่สุดนะครับก็ยังต้องหลีกเลี่ยงที่จะไปเยือนที่เกาะแห่งนี้เกาะแห่งนี้นะครับถูกล้อมรอบไปด้วยน้ำทะเลที่ดูสงบนิ่งแต่ในนั้นครับกลับซ่อนความลับที่มืดมนและเรื่องราวสุดหลอนเอาไว้มากมายสถานที่ที่บางคนบอกว่ามันไม่ต้อนรับผู้มาเยือนครับ ที่นี่นะครับคือเกาะขามน้อยครับที่อำเภอศรีชังจังหวัดชลบุรีเกาะที่เต็มไปด้วยตำนานและเรื่องเล่าที่แฝงไปด้วยความหลอนที่ทำให้มันเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าเกาะผีที่หลายๆคนนะครับบอกว่าหากคุณไปที่นี่เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยเพื่อนๆคงสงสัยนะครับว่าเกาะนี้เนี่ยมันมีอะไรกันแน่แล้วทำไมมันถึงมีชื่อเสียงในเรื่องของความน่ากลัวและลึกลับเรื่องราวหลอนๆที่ผู้คนเจอที่นี่ทำให้มันนะครับกลายเป็นที่พูดถึงในหมู่คนที่ชื่นชอบเรื่องราวเหนือธรรมชาติวันนี้นะครับเราจะไปค้นหาคำตอบจากตำนานและเรื่องเล่าที่มีอยู่ของเกาะขามน้อยคุณจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่หรือไม่แล้วคุณพร้อมที่จะเข้าไปในโลกที่ไม่สามารถอธิบายได้ไหมเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นะครับอาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่อยากจะมาที่เกาะแห่งนี้ไปตลอดชีวิตเลยก็ได้และก่อนจะเริ่มกันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเล็กๆอย่าง Avil Story กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมทำคลิปหลอนๆสนุกๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันต่อไปนะครับ เกาะขามน้อยหรือเกาะผีนะครับตั้งอยู่ในอ่าวไทยจังหวัดชลบุรีฮะห่างจากเกาะสีชังเพียงไม่กี่กิโลเมตรแม้ว่าจะเป็นเกาะขนาดเล็กนะครับแต่เกาะแห่งนี้เนี่ยมีชายหาดที่ขาวสะอาดน้ำทะเลใสที่สามารถมองเห็นได้ลึกถึงพื้นทรายใต้ทะเลและทิวทัศน์ที่มองจากเกาะไปยังทะเลที่กว้างใหญ่ได้นะครับแม้จะเป็นเกาะเล็กๆนะครับแต่ลักษณะภูมิประเทศของมันก็ไม่ธรรมดานะฮะมีภูเขาเล็กๆที่เป็นส่วนหนึ่งของเกาะมีหินปูนที่ยื่นออกมาจากน้ำการเดินทางไปเกาะขามน้อยนะครับนั้นไม่ยากเลยฮะเพียงแค่ข้ามเรือจากท่าเรือที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถเข้าถึงเกาะนี้ได้ภายในเวลาไม่นานแต่มันเป็นเรื่องที่ยากมากครับที่คุณจะหาเรือเพื่อมาส่งที่นี่ได้เพราะว่าชาวเรือแถวนั้นเนี่ยต่างก็รู้ดีกันครับว่าเกาะนี้เนี่ยไม่ควรเข้ามาใกล้หรือเพื่อนๆอาจจะหาเรือมาส่งได้นะครับแต่เรือลำนั้นเนี่ยอาจจะมีข้อกำหนดแปลกๆอย่างหนึ่งครับว่าจะมาส่งแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นเกาะขามน้อยนะครับชื่อนี้เนี่ยอาจจะฟังดูเป็นเพียงเกาะเล็กๆที่เงียบสงบในทะเลแต่แท้จริงแล้วนะครับมันกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มืดมนและน่าสนใจที่ไม่ค่อยมีใครรู้ครับหนึ่งในตำนานที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดเกี่ยวกับเกาะนี้นะครับคือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการฝังศพโดยเฉพาะศพของทหารอเมริกันนะครับและศพไร้ญาติที่ถูกทิ้งเอาไว้ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดหลายๆครั้งนะครับที่ทหารอเมริกันเนี่ยถูกส่งมาทางทะเลในภารกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งและการสำรวจรอบๆภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับทหารอเมริกันนะครับได้มาตั้งฐานทัพเรือที่นี่ครับรวมถึงยึดเอาเกาะตะพงนะครับที่อยู่ทางทิศใต้ของเกาะนี้เนี่ยมาเป็นที่จอดเรือรบขนาดใหญ่เพราะว่าร่องน้ำบริเวณนี้นะครับมีความลึกกว่าจุดอื่นเลยเหมาะที่จะเอาเรือรบขนาดใหญ่เข้ามาแต่ในบางครั้งนะครับกลับมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับเรือของทหารอเมริกันบางลำนะครับก็ได้เจอกับอุบัติเหตุและก็ไข้ป่าระบาดหนักในช่วงเวลานั้นนะครับทำให้หลายๆคนนะครับต้องเสียชีวิตในพื้นที่ใกล้เคียงกับเกาะขามน้อยชาวบ้านนะครับก็ได้เล่าว่าศพของทหารอเมริกันเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ถูกส่งกลับไปฝังที่บ้านเกิดนะครับแต่พวกเขาเนี่ยถูกนำมาฝังอยู่บนเกาะแห่งนี้บางคนก็บอกนะครับว่าเป็นเพราะว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่เงียบสงบและก็ห่างไกลจากสายตาของผู้คนนะครับแต่การฝังศพของทหารอเมริกันไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นนะครับยังมีศพไร้ญาติที่ถูกทิ้งเอาไว้บนเกาะขามน้อยด้วยบางศพเนี่ยนำมาทิ้งที่เกาะแห่งนี้อย่างเงียบๆครับโดยไม่มีพิธีกรรมการฝังตามหลักศาสนาหรือขนบธรรมเนียมใดๆก็มีนะฮะประกอบกับพื้นที่เดิมบนเกาะนี้เนี่ยก็เคยมีชาวบ้านที่อยู่บนเกาะข้างเคียงอย่างเกาะขามใหญ่นะครับและก็เกาะสีชังที่นับถือศาสนาอิสลามต่างก็เคยนำศพผู้เสียชีวิตมาฝังไว้ที่เกาะขามน้อยแห่งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ช่วงเวลานั้นนะครับเกาะขามน้อยเนี่ยจึงกลายเป็นสุสานฝังศพไปโดยปริยายบางศพโชคดีหน่อยนะครับก็มีลูกหลานมาสร้างหลุมฝังศพไว้ให้ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเป็นศพคนจีนที่โดยประเพณีแล้วเนี่ยจะนิยมการฝังอยู่แล้วนะครับก็จะเอาศพเนี่ยมาฝังไว้ที่เกาะแห่งนี้กันแต่ก็มีอยู่บ้างนะครับที่ญาติผู้ตายบางรายเนี่ยเอาศพใส่โลงแล้วก็มาทิ้งไว้ที่ชายหาดโดยไม่สนใจใยดีและไม่คิดเอาไปขุดหลุมฝังให้เรียบร้อยด้วยก็มีนะครับหลังจากที่เรารู้จักกับเกาะขามน้อยในสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ลึกลับและความหลอนก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะพูดถึงเรื่องราวที่ชวนให้ขนลุกเรื่องเล่าหลอนๆที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่เคยไปเยือนที่เกาะแห่งนี้หลายปีผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่เคยไปที่เกาะขามน้อยเนี่ยก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องราวที่ฟังดูเหมือนนิทานผีแต่หลายคนครับยืนยันว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับคำเล่าขานจากผู้เฒ่าผู้แก่บอกไว้ว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยมีวิญญาณเฮี้ยนอยู่เยอะมากบางคนถึงขนาดเรียกที่นี่ว่าเป็นเกาะผีเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผู้ที่เคยล่องเรือผ่านมาตอนดึกๆเนี่ยแล้วก็เจอกับเรื่องราวแปลกๆอย่างการถูกผีหลอกอยู่บ่อยครั้งนะครับบางทีเนี่ยก็เห็นคนว่ายน้ำเป็นกลุ่มอยู่ที่หน้าเกาะบางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงร้องออกมาจากเกาะนี้ทั้งๆที่ทุกคนต่างก็รู้กันดีนะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นเกาะร้างไม่มีคนอยู่หรือจะเป็นชาวประมงที่หาปลาในตอนดึกๆนะครับแวะมาจอดเรือพักกันเนี่ยก็มักจะเล่าว่าเห็นเงาสีดำๆลักษณะคล้ายคนเดินอยู่ในป่าแต่ว่าตัวสูงใหญ่มากเหมือนเปรตเลยครับเดินโบกมือโยกไปโยกมาอยู่ในความมืดก็มี หรือหนักๆหน่อยนะครับเรือบางลำเนี่ยเขาเล่าว่าในขณะที่ล่องเรือหาปลากันอยู่นะครับเมื่อเข้ามาใกล้ๆกับเกาะแห่งนี้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างเหมือนเรือลำเล็กๆลอยพุ่งเข้ามาชนเรือของพวกเขาแต่พอเอาไฟฉายส่องไปก็แทบช็อกครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรือครับแต่เป็นโลงศพที่ลอยเข้ามาชนเรือของพวกเขาอย่างแรงแต่มันก็ยังมีอีกหลายๆคนนะครับที่ใจกล้าไม่กลัวเรื่องผีที่อยากจะลองดีไปพักค้างคืนที่เกาะแห่งนี้ก็มีนะครับและก็แน่นอนครับว่าพวกเขาเนี่ยมีเรื่องเล่าหลอนๆกลับมาอย่างแน่นอนหลายคนที่ไปที่เกาะขามน้อยนะครับในตอนกลางคืนเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าพวกเขานะครับได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวเดินในความมืดเหมือนมีใครเดินอยู่บนเกาะเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆเดินวนไปวนมาแต่เมื่อหันไปมองนะครับกลับไม่เห็นใครเลยแม้แต่น้อยมีแต่ความเงียบและความมืดที่ทำให้รู้สึกถึงความน่ากลัวหลายคนที่เดินตามเสียงนั้นไปนะครับกลับต้องรีบออกจากเกาะทันทีเพราะกลัวว่าเสียงนั้นเนี่ยจะพาพวกเขาไปสู่อะไรที่พวกเขาไม่ควรพบเจอในอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับเล่าว่าขณะที่เธอเนี่ยกำลังนั่งอยู่รอบกองไฟกับเพื่อนๆเธอหันไปเห็นเงาคนยืนอยู่ไกลๆบนชายหาดร่างนั้นเนี่ยดูเหมือนจะสวมชุดยูนิฟอร์มของทหารอเมริกันเก่าๆใบหน้ามืดมนจนมองไม่เห็นรายละเอียดบนใบหน้าเลยแต่แค่แวบเดียวที่เธอเห็นนะครับก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกขนลุกอย่างมากและเมื่อเธอหันไปบอกเพื่อนๆให้หันไปดูนะครับร่างนั้นเนี่ยก็หายไปในทันทีเหลือเพียงความมืดและความเงียบที่หลอนจนขนลุกและหลายคนนะครับยังบอกอีกว่าพวกเขาเนี่ยได้ยินเสียงในตอนกลางคืนไม่ใช่เสียงของคลื่นหรือธรรมชาตินะครับแต่เป็นเสียงที่เหมือนกับการเคลื่อนตัวของใครบางคนที่ยังคงอยู่บนเกาะนี้หรือจะเป็นเสียงของทหารอเมริกันที่เสียชีวิตไปตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองกันแน่บางครั้งนะครับนักท่องเที่ยวที่ไปถึงเกาะนี้ในตอนกลางคืนเนี่ยพวกเขามักจะได้ยินเสียงเพลงแผ่วๆดังมาอย่างไม่คาดคิดครับเพลงนั้นนะครับเหมือนจะเป็นเพลงบรรเลงเก่าที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนและมันมักจะดังขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆและเมื่อเดินตามเสียงเพลงไปนะครับพวกเขานะครับกลับพบว่าเสียงนั้นเนี่ยมันมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ครับและบางครั้งมันก็ดับไปเองโดยที่ไม่ทันรู้ตัวเหมือนกัน บางคนนะครับเชื่อว่าเสียงนั้นเนี่ยคือการเชิญชวนจากวิญญาณของทหารที่ยังไม่ไปไหนหรืออาจจะเป็นวิญญาณที่ต้องการให้ผู้คนไปหาก็เป็นได้ครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับหลายๆคนที่ไปที่เกาะแห่งนี้นะครับก็เล่าถึงรอยเท้าลึกลับที่ปรากฏขึ้นบนชายหาดในตอนกลางคืนรอยเท้านั้นนะครับมักจะปรากฏในช่วงที่ทะเลเนี่ยเงียบสงบและไม่เคยมีใครเดินอยู่บริเวณนั้นเลยบางคนนะครับเดินตามรอยเท้าไปกลับพบว่ามันนะครับนำพาไปยังจุดที่ไม่สามารถกลับมาที่เดิมได้เหมือนกับการเดินทางไปในที่ที่ไม่มีทางออกซึ่งในบางครั้งนะครับรอยเท้านั้นเนี่ยก็หายไปอย่างลึกลับโดยไม่มีร่องรอยใดหลงเหลืออยู่เลยก็มีนะครับเกาะขามน้อยนะครับมีทั้งความสวยงามและความลึกลับที่ซ่อนอยู่ทุกๆซอกมุมมันไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมดาแต่กลับกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยตำนานและเรื่องเล่าที่ไม่เคยถูกไขคำตอบเสียงก้าวเดินในความมืดวิญญาณทหารและรอยเท้าลึกลับที่ปรากฏขึ้นทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงแค่บางส่วนของเรื่องเล่าทั้งหมดที่ทำให้เกาะขามน้อยเนี่ยกลายเป็นเกาะผีที่น่ากลัวของชาวชลบุรีนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องเล่าของเกาะขามน้อยนะครับที่ผมเนี่ยได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆมาไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับชอบเรื่องเล่าลึกลับแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆยิ่งกว่าเดิมในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้นะครับผมต้องขอกล่าวขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Avil Story มาโดยตลอดแล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าถัดไปที่เข้มข้นขึ้นสนุกมากขึ้นและหลอนมากยิ่งขึ้นในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ